สวัสดีค่ะเพื่อนๆต้นส้มเองนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ต้นส้มกำลังจะออกไป หาอะไรอร่อยๆกินด้วยกันนะคะ ปิดบ้านก่อนนะคะ วันนี้ต้นส้มจะ ขับรถพ่วงข้างไปนะคะ เราจะไปหาอะไรอร่อยกินกันนะคะ แบบง่ายๆ ที่แบบไม่ต้องแบบเข้าใกล้ชิดผู้คนนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราขับคันนี้ไป
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อันนี้ <laughs> รถพ่วงข้างเพิ่งทำมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปด้วยกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆหนูๆนี่พี่ถั่วเองนะคะตายแล้วนางจะไปพ่วงข้างนะคะขับกันก็ยังไม่เก่งเลยโอ้ยไปทำพ่วงข้างมานะ <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกันนะคะเด็กๆโอ้ยจะไปหาของกิน จะไหวไหมเนี่ยโอ้ย มันก็ตูกอ่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ย นางก็เหมือนมั่นใจเลยนะโอ้ยน่ากลัว พี่ถั่วเริ่มเครียดแล้วนะเนี่ยมันถึงห้าแยกแล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องออกถนนใหญ่ <laughs> ไม่รู้จะรอดไหมอ่ะโอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยเอาเอาตามที่เราไปได้นะไม่ต้องซิ่งนะหนูแบบว่าไปเรื่อยๆนะในรถเราหนักมากอ่ะ โอ๊ยแย่แย่ ไปเลยหนูออกตัวออกตัวไฟเขียวแล้วจ้าไฟเขียวแล้วจ้าไปไปจ้า โอ้ <laughs> ตาย รถเหินนะคะเหินนิดหน่อยอ่ะมันหนักอ่ะมันมันไม่สมดุล <laughs> โอ้ยจะไหวกันไหมเนี่ย โอ้ยนางเก่งข้อมือสุดๆอะขี่ยากมากเลยนะบอกว่าคนนั่งมันหนักอะ <laughs> ตายแล้วพี่ว่าไม่รอดหรอกโอ้เดี๋ยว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 เอายังไง โอ้ยนางนางบ่นแล้ววะนางบ่นแล้ว
โอ้ยเพื่อนๆ <laughs> เมื่อกี้พอออกถนนใหญ่มาแล้วมันวืดอ่ะมันแบบว่าเลี้ยวโค้งอ่ะแบบว่ามันเหมือนจะยกอ่ะแบบ
โอ้รอให้มันลอย
พูดยังไงดีอ่ะ <laughs> เหมือนแบบนึกว่ามันขับง่ายๆอ่ะแต่ว่ามันขับไม่ง่ายอ่ะ อีกนิดเดียวก็จะถึงร้านที่เราจะไปกินแล้วนะคะ โอ้ยเสียวเหมือนกันเสียวไส้เหมือนกัน <laughs> จอดจอดจอด หายใจหมดเลยเอ้ยใจหายหมดเลย
โอ้ย <laughs>
ไปต่อค่ะ
โอ้ยมาถึงกันจนได้อ่ะ <laughs>
โอ้ย ถึงแล้วนะคะร้านที่ต้นส้มจะกินนะคะเดี๋ยววันนี้ต้นส้มจะกินเบอร์เกอร์นะคะเมื่อกี้บอกก่อนเลยนะคะว่าต้นส้มขับอ่ะแล้วมันหงายอ่ะแบบว่าซ้อนกันมาหลายคนแล้วข้อมือต้นส้มมันไม่แข็งใช่ไหม รถมันเหมือนยกล้อฮามากเลยนะคะ
คนข้างทางมองเยอะมากพี่ก็กรี๊ดอยู่ในรถโอ้ย
<laughs> มันเหมือนว่า ใครเห็นอยู่กรี๊ดเลยนะคะ โอ้ย เกือบไม่รอดนะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกินกันนะคะ
ไปจ้า นางจะขับรถพ่วงเข้าไปสั่งอาหารที่เบอร์เกอร์คิงนะคะทุกคน โอ้ยดูนางสิ มันจะสั่งได้หรือเปล่านะ
สั่งอาหารก่อนนะคะ
น้องชินพูดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รถนี้สั่งอาหารได้ไหมคะ
ครับสั่งได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอเป็นเบอร์เกอร์ไก่กรอบอะค่ะกับเบอร์เกอร์ปลาค่ะ
นี่นางมาสั่งอาหารนี่นางไม่ได้เตรียมกับพี่ถั่วเลยนะคะ
ครับรับ รับเป็นชีสหรือวุ้นเส้นครับ
เอาเป็น
โอ้ยดูนางสิ นางอยากทำนู่นทำนี่เนาะ
ครับเป็นเบอร์เกอร์ปลากับไก่
โอ้
ครับ รับราคาเพิ่มไหมครับ
เออ แต่ว่าโอเคมากเลยนะ เขาต้อนรับเราดีมากเลยนะ พี่ถั่วก็คิดอยู่ว่า
ลูกค้ารับพายทานเพิ่มไหมครับ
จะผ่านหรือเปล่าจะซื้อได้หรือเปล่านะ
พายเป็นตัวใหม่พายขนมครกครับ ครับครับรับทานต่อไปครับ
ไปหนูไปต่อไปจ่ายตังค์ลูก พนักงานก็น่ารักเนาะ นางอยากทำอะไรก็ทำนะเนี่ย ไม่ได้เตรียมกับพี่เลยอ่ะ พี่ถั่วก็ไม่รู้ แต่ก็โอเคนะ วันนี้บอกเลยว่าสนุกมาก เป็นคลิปที่พี่ถั่วลุ้นมาก สนุกมากเลยนะคะ น้องๆหนูๆ คนเราอะลองได้ใช้ชีวิตอะไรใหม่ๆแปลกๆอะมันก็ดีเหมือนกันเนาะ น้องๆว่าไหมคะ จ้า ไม่ต้องห่วงพี่ พี่กำลังตามไปจ้า เดินได้จ้า โอ้ย <laughs> เดี๋ยวรับอาหาร รอรับอาหารกันก่อนนะคะ เด็กๆทั้งหลาย โอ้ยวันนี้สนุกมากเลย จ้า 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 รู้แล้วจ้า คือดีมากเลยนะ พี่ถั่วก็ได้เห็นบรรยากาศการซื้อของไปด้วยเลยนะคะ แบบนี้ โอ้ยไม่ต้องลงรถไม่ต้องเจอผู้คนนะ แล้วดูนางก็เอารถมาซื้อสิ <laughs> โอ้ย มาแล้วจ้า ได้ของแล้ว ได้เบอร์เกอร์แล้ว นางอยากกินเบอร์เกอร์ เดี๋ยวพี่ถั่วกับน้องต้นจะขับรถเล่นกันก่อนนะคะแล้วค่อยมารีวิวการกินนะคะหนู
ต้นส้มได้เบอร์เกอร์มาแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่ต้นส้มสั่งไปอ่ะมีไก่กรอบนะคะ กับปลานะคะ สั่งไปสองอันนะคะ กว่าจะได้กิน <laughs> ขับรถเล่นจนมืดเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวลองมาชิมด้วยกันดูนะคะ ต้นส้มว่าต้นส้มจะกินไก่นะคะ อันนี้เป็นฟิช อันนี้เป็นไก่นะคะ
ๆเอาปลาไว้ให้พี่เหรอว่าแล้วเชียว
ต้นส้มก็ตัดสินใจได้แล้วว่าเข้าไปกินเบอร์เกอร์คิงนะคะ ที่ชวนเพื่อนๆมาวันนี้ แต่ว่าเย็นไปหน่อยนะคะ มืดแล้วเนี่ย เป็นมื้อเย็นเลยนะคะ เดี๋ยวมากินมื้อเย็นด้วยกันเลยนะคะ ต้องใส่ซอสก่อนนะคะ
ใส่ให้แบบฉ่ำๆเลย นั่นแหละหนูปิดฝาเลย พี่ถั่วเรียกฝาแล้วกันนะ <laughs> โอ้ยน่ากินอ่ะ
ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวมากินกันเลยนะคะ อืม อร่อยมากเลย
Okay.
กินซะพี่หิวเลยหนูต้นโอ้ย
อันนี้ก็เป็นมื้อเย็นเลยนะคะ เย็นนี้ก็ไม่กินข้าวแล้ว
แต่พี่ไม่เชื่อนะ อือหือ
อืม อืม วันนี้ก็สนุกมากเลยนะคะ
ใช่จ้า
ต้องขับรถมา ลงห้าแยกวัชรพลอ่ะแล้วบอกว่าขนคนมาเยอะเราต้องต้องขับเองโอ้รถมันเหินอ่ะ บอกเลยนะว่ารถพ่วงอะขับยากนะ ไม่ได้ขับง่ายนะคะ
ใช่เลยพี่ถั่วเห็นด้วย <laughs> โอ้ย
คือฮากันทั้งท้องถนนเลยว่ามันยกล้อไหมมันจะคว่ำไหม
ก็พี่ถั่วนี่แหละที่กรี๊ดดังสุดโอ้ย
เราต้องก็เลยไปลอง ขับรถไปซื้อของกินดูเลยว่า รถพ่วงเนี่ยเราขับไปซื้อของกินได้ไหม ไปที่เบอร์เกอร์คิงนะคะ พนักงานน่ารักมาก ต้นส้มเคยทำรถพ่วงขึ้นมาแล้วก็เคยขับไปซื้อของกินหลายร้านแล้วนะคะ หลายที่แล้วนะคะ มีร้านที่ไม่ต้อนรับด้วยก็มีนะคะ
Oh no!
แต่ที่นี่ต้อนรับดีมากเลยนะคะ
สังคมสมัยนี้เขาก็มองภายนอกละหนู
ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะกินอะไรนะคะ ลองดูนะคะ หาขนมปังอร่อยๆทานดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่ ดูคลิปนี้ต้องทำจนจบนะคะ สนุกมากเป็นกิจกรรมที่สนุกมากเลยนะคะ
ใช่เลยพี่ก็สนุกมาก
ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ต้นส้มด้วยในคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าต้นส้มจะทำอะไรพี่เล่นพี่เล่นไหม
มีอยู่แล้วละจ้า
เดี๋ยวนี้ต้นส้มต้องไปก่อนนะ อันนี้คือมื้อเย็นของต้นส้มนะคะ เป็นมื้อเย็นที่สนุกมากเลยนะคะ
พี่ถั่วก็ต้องไปด้วยนะจ๊ะหนูหนู
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้เราต้องไปก่อนนะคะ จะหมดแล้วจะหมดแล้วอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็สนุกมากค่ะ บ๊ายบายไว้ไปเที่ยวกันใหม่นะคะ บ๊ายค่ะ
บายบายจ้าน้องๆหนูๆพี่ถั่วก็ไปแล้วนะจ้าบ๊ายบายจ้ารักทุกคนนะฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ้า